Sararif จะให้ดูอีกแบบนึงครับ ว่าถ้าเราจะค้าขายให้ต่างจากคนอื่น ให้เราค้าขายแบบนี้ ให้ดูว่า วันนี้ คน มีปัญหาอะไรอยู่ ถามว่า ทุกวันนี้ถ้าเอามาพูดถึงน้ำตาลใช่ไหม ถามว่า เดี๋ยวเนี้ยโรงเรียนทูวอ ไปโรงพยาบาล ถามว่าส่วนมากเป็นโรคอะไรกันบ้าง ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่ที่ไปโรงพยาบาลเป็นโรคอะไรกันบ้าง
หวานได้แบบดี
เห็นไหมเบาหวานความดัน
ความดัน
โรคหัวใจ ไขมันสูงคอเลสเตอรอลใช่ไหม โรคยอดฮิตเลย ของคนมีอายุดีไม่ดีไม่ใช่ไม่ต้องมีอายุเอาแค่แบบประมาณ40กลางๆก็เป็นละ ใช่ไหม แปลว่า คนส่วนมากเป็นโรคนี้กัน ทำไมถึงเป็นเบาหวานล่ะ ปัญหาการกินก็กินหวานไหม อ่ะมาดูวันนี้ตื่นเช้ามาแต่ออซ่อ ไม่พอกินเวอปี เสร็จปุ๊บกลางวัน กินของหวานอีกมาแกนาซินด็อกลูกซื้อของหวานอีก ซื้อแบบ ลอดช่องซื้อแบบถั่วเขียว ซื้อโบตาแจกิน พอกลางคืนอีกกลางคืนโอมาแกแต่ปุหลอดอ มาแกแต่ปุหลอดอแล้วไม่เป็นเบาหวานได้ยังไงอ่ะวันหนึ่งกินน้ำตาลไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว บางทีแบบกินแต่เสร็จปุ๊บเละอากีดูทีวีออกบอกปีซอลากี
เรา
บอกปีไม่พออีกก็มีของข้างๆอีกก็ไปดูทีวี ตู้ โป้
เอามาแทงเนี้ย
นี่แหละพอกินแบบนี้เสร็จปุ๊บ เอาวันต่อไปอีกโอ้แกงเนื้อ โอ้ซุป บุโกะ
Makan dulu begitu.
นี่แหละนี่พูดง่ายๆก็คือนี่คือวิถีชีวิตของเราเราคิดถึงแบบนี้ เป็นโรคทั้งนั้นเลย เป็นโรคทั้งนั้นเลย นี่แหละครับคือจุดที่บอกว่า คนก็เป็นโรคแบบนี้ เขาเป็นโรคกันเพราะแบบนี้แต่ ถามว่า คนมีเงิน เขาอยากเป็นโรคเขาอยากเป็นโรคไหม คนที่เขามีเงินอ่ะที่เขาทำธุรกิจ อย่างเช่นทุกคนลองจินตนาการก็ได้สมมติว่าค้าขายแล้วแบบมีตังค์แล้วเราต้องให้รีบมีตังค์ ถามว่าเราอยากจะเป็นโรคไหม ไม่อยากนะพอไม่อยากเสร็จปุ๊บรู้ไหมเราทำยังไงเราจะไปหาของกินที่มันดีกว่า ที่ไม่เป็นโรคแปลว่าอะไรแปลว่าเวลามาเกเตออไม่ใส่แล้วน้ำตาลทราย ตู้หญ้าหวาน หญ้าหวานโอเคแพงกว่า แต่ว่าอะไรไม่เป็นเบาหวาน เห็นไหมคนมีตังค์เขามีโอกาสได้เลือกของที่ดีกว่า ใช่ไหมแล้วพอเลือกของที่ดีกว่าเสร็จปุ๊บโอ้ไม่อยากเป็นโรคไว้เอาเข้าฟิตเนสเดือนละ 1,500 นี่คือคนมีตังค์เพราะอะไรคนมีตังค์เขาพยายามทำให้ตัวเขาอ่ะไม่เป็นโรค เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเป็นโรค เขาจะรู้สึกเสียดายชีวิต เพราะว่าธุรกิจเขากำลังไปได้ดี เขาไม่อยากรีบตาย นี่คือคนทำซึ่ง Sararif เองก็วิ่งมากแหละ แต่กินเราเองก็โอเค เราก็กินเหมือนกับที่เล่าเมื่อกี้แหละ แต่ว่าก็เลือกไม่ใช่ว่า วันนี้ก็โรตีพรุ่งนี้ก็โรตีมะรืนก็โรตี เราก็เลือกเอาให้มันหลากหลาย เลือกหน่อยอะไร หรือไม่เวลาซื้อกาแฟกินก็แบบกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอะไรก็ว่ากันไป ไอ้นี่แหละมันก็จะเป็นจุดที่คนที่เขาเริ่มพอมีฐานะหน่อยเขาจะเริ่มกินของดี ของดี นี่ Sararif กำลังจะบอกครับว่าถ้าเราค้าขายโดยการที่ เราอะ ไปดูว่า คนกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ แล้วเราเอาปัญหานั่นแหละ มาหาว่าเราจะแก้ยังไง เราจะได้สินค้าที่ คนอื่นมีไม่เหมือนกัน Sararif ยกตัวอย่าง สมมุติว่า เมื่อกี้ Sararif บอกแล้ว เวลาคนไปโรงพยาบาลเป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นหัวใจ สมมติ3โรคหลักนี่นะ แล้วสมมติว่าเราทำกระโปะขาย กระโปะขายนะ เราจะทำกระโปะให้ คนที่กินกระโปะเราพูดง่ายๆคือเขาชอบกินกระโปะ แต่มีโอกาสเป็นโรคนี้น้อยกว่ากระโปะเจ้าอื่น ถามว่าเราต่างหรือยัง ต่างกับเจ้าอื่นแล้วนะ เพราะเจ้าอื่นอะไรใส่แป้งใส่ปลาใส่อะไรแต่ของเราแป้งมันอาจจะไม่ใช่แป้งนี้เราอาจจะใช้อีกแป้งหนึ่งกินแล้วมันทำให้มันย่อยเลยพอย่อยเลยแล้วมันทำให้แบบกินของเราแล้วเป็นเบาหวานยากขึ้นเป็นเหมือนกัน ถ้าแบบทุกวันกินแต่กระโปะก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าในคุณกินแบบเดิมแต่คุณจะเป็นยากขึ้น เราทำสินค้าแบบนั้นเข้ามาแก้ปัญหาคนที่เป็นโรคพวกนี้ มันจะทำให้สินค้าเราต่างนี่แหละแค่กระโปะอย่างเดียว แค่กระโปะอย่างเดียวก็ต่างแล้ว นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ในเมื่อคนเขากินน้ำตาล กินกาแฟ กินแต่อ และเป็นเบาหวาน ถ้าเราทำไอ้นี้ ยังกินเหมือนเดิมเลย แต่เป็นเบาหวานยากขึ้นจากเดิมถ้ากินน้ำตาลเราอาจจะเป็นภายในระยะเวลา5 ปี แต่ถ้ากินตรงนี้ หมายถึงคุณจะกินเยอะเหมือนเดิม แต่ประมาณ9 ปีกว่าคุณจะเป็นถามว่าเป็นเบาหวานเหมือนกันไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่ากว่าจะเป็นอีกนานก็แปลว่าได้อยู่เพิ่มอีกตั้ง4 ปีอ่ะ ได้อยู่เพิ่มอีกตั้ง4 ปีถูกไหมนี่แหละเราทำสินค้าที่เข้ามาแก้ปัญหาให้กับคนสินค้าเราจะต่างคนอื่น สินค้าเราจะต่างให้คนอื่น สมมติว่าเรารู้ว่าเฮ้ยกำลังเป็นมะเร็งนะสมมติ Sararif กำลังแบบเฮ้ย Sararif เป็นมะเร็งตับ เป็นมะเร็งตับ แล้วก็ Sararif ไปหาหมอ แล้วหมอก็รักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้น ก็จะมีแบบ โต๊ะบมดี ตรงนี้หมอคนนี้ดีหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ดี เราจะไปหาถูกไหม ไปหาไปลอง แล้วถ้าเกิดเขารักษาหายจริง เราก็จ่ายเงินค่ายาเขาถูกไหม นี่แหละให้นึกถึงลูกค้ากำลังเป็นโรคอยู่ แล้วเรากำลังหาวิธีการแก้โรคถ้าเกิดว่า เราไปรักษาโรงพยาบาลคุณหมออ่ะบมรักษาไม่หายแต่ว่าโต๊ะบมรักษาหาย แปลว่าอะไรเราจะไปหาโต๊ะบมมากกว่าไปหาหมอใช่ไหมนี่แหละมันการทำธุรกิจเหมือนกัน ถ้าเกิดเราสามารถเข้ามาแก้ไขโรคอะไรบางอย่างของคนได้เขาก็จะมาหาเราเขาจะไม่ไปหาสินค้าอื่น นี่แหละครับคือจุดที่ Sararif เอามาทำตรงนี้
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์และแชร์บน Facebook และกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ